ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับเนาะพรุ่งนี้นะครับ ครับมื้ออื่นเป็นมื้อวันหวยออกนะครับลาวพัฒนานะครับ เซียนนาดีก็สิมาลงให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับตัดย่อลงนะครับ ครับนี่คือชุดเต็มนะครับ EP 1นะครับพี่น้อง FC ครับผลหวยลาวออก 229นะครับ229 390นะครับ229 390นะครับเลขล่างออก93ครับพี่น้อง FC ครับเลขล่างออก93นะครับเซียนนาดีสิมาตามต่อ ครับสิมาย่อตัวเลขลงนะครับ ตัวเน้นนะครับเนาะตัวเน้นตัวเด่นอยู่ในนี้นะครับเซียนนาดีสิ ลงให้พี่น้องเฮานะครับ ครับเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับมื้ออื่นนะครับ สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับพี่น้องเข้าก็แคปหน้าจอชุดเต็มไว้นะครับพี่น้อง FC ครับชุดเต็มมี8มี3มี4มี0นะครับ ก็ <coughs> มีโอกาสมาได้เบิดนะครับเพราะว่าหลักที่เซียนดีคัดไว้เรียบร้อยแล้วก็มี หลัก8นะครับถ้า <coughs> พี่น้อง FC เฮาหลุด8นะครับเนาะ <coughs> ครับหลัก8นะครับพี่น้อง FC ก็มี38 48 82 08นะครับ ครับส่วนหลัก3นะครับ34 30 38 39นะครับส่วนหลัก4 04 24 49นะครับ ครับที่มีโอกาสเป็นตะมาเนาะครับเนาะหลัก0ก็มี08กับ09ครับพี่น้อง FC เอาก็บ่ถือว่าหลายนะครับแต่เซียนนาดีสิมาย่อให้ลงอีกคือเก่า แต่ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอชุดนี้ไว้เนาะครับเนาะชุดเต็มไว้นะครับ ครับมาตามต่อนะครับ EP 2นะครับชุดเต็ม ชุดเน้นนะครับพี่น้อง FC ครับวันที่19นะครับวันจันทร์ที่19กุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง FC ครับ2567ครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนา ครับเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC ครับชุดเน้นเด้อพี่น้อง FC ชุดเน้นนะครับ เอาฟันให้พี่น้องเฮานะครับพี่น้อง FC เอา4นะครับ <coughs> ครับฟัน4นะครับ ให้หาดาวเลยพี่น้อง FC ครับที่แรกว่าจะฟัน0เนาะครับเนาะแต่ว่ามาวิเคราะห์เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ก็มาแรงคือกันนะครับ ครับเลขติดเลขเว้นนะครับ ชุดเว้นนะครับเซียนนาดีสิจับ ใส่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ครับ39 38นะครับ49 48ครับพี่น้อง FC 04 03นะครับพี่น้อง FC ตัวเลขมีอยู่6คู่นะครับ ครับตัดเหลือให้พี่น้องเฮานะครับ ครับ04นะครับที่แรกก็เป็น30แต่ว่าเจ้าหน้าที่มาขัดเบื้องเป็นตัวตรงนะครับก็คือ03เอาก็ต้องไปกลับไปพร้อมนะครับพี่น้อง FC ไปกลับไปพร้อมนะครับ ครับเลขติดเลขเว้นนะครับเนาะเลขติดเลขเว้น39 48นะครับพี่น้อง FC 3948นะครับเลขสูตร4ตัวนะครับ ฟัน 4 เน้นๆ นะครับพี่น้อง FC เอาพี่น้องเห็นเลข 4 อยู่ไสนะครับ แปลว่าเน้นคู่นั่นนะครับเนาะ มีอยู่จักคู่นะครับ เน้นๆ ครับพี่น้อง FC เอาชุดเต็มพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจออยู่แล้วนะครับเนาะ ครับ มีอยู่ 3 คู่นะครับ 49 48 แล้วก็ 04 นะครับ ตัวเก่งนะครับพี่น้อง FC ครับ พี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ ครับ ID ไลน์เข้ามานะครับ ครับ 081 นะครับ 052 1092 อ้าว เซียนนาดีลืมนะครับ ยังอีกตัวหนึ่งนะครับ แอบไว้อยู่นะครับพี่น้อง FC เอาสิลงให้พี่น้องเฮาอยู่บ่ แอบไว้นะครับ ระวังนะครับ เอาระวังไว้เด้อพี่น้อง FC เลขตัวนี้นะครับ เอาให้เจ็ดตัวนะครับ ให้เจ็ดคู่นะครับ ระวัง 29 นะครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC ลาววันจันทร์นะครับ ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ชุดเน้นนะครับ วินนะครับเด้อ 3948 จับวินกันนะครับ ก็ได้ยกไม้ในนี่เนาะครับเนาะ มี 0 เป็นตัวรองนะครับ แต่ว่ามาขึ้นเด่นนะครับ 04 นะครับ ติด 4 มานะครับเนาะ ฟัน 4 เน้นๆ นะครับพี่น้อง FC จับคู่ 39 38 49 48 04 แล้วก็ 03 นะครับ ระวัง 29 ครับพี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคหมานไปนำกันเด้อพี่น้อง FC ลาววันจันทร์ สวัสดีครับ